ชีวิตลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ดังเปรี้ยงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ไม่คิดลืมตัว สิบแปด หน้าเหมือนลิซ่า ดังเปรี้ยงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ไม่คิดลืมตัว เปิดชีวิตลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังดราม่าของขวัญวันเกิด สุดน้อยใจพี่สาว เรียนม หก จบแล้วใช่ค่ะ ก็เกือบติดศูนย์ ติดรออยู่นะหัวเราะ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะ เพราะมันไม่ได้เจอแค่เรื่องงานข้างในและข้างนอก แต่มันยังเจอสังคม เคยมีร้องไห้แต่รู้สึกว่าเราร้องไห้ไปก็แค่นั้น เรารู้สึกว่าร้องไห้เอาเวลาไปทำการบ้านดีกว่า ในสังคมโรงเรียนที่ลิลลี่ใจ เพราะคนไม่ชอบเยอะกว่าคนที่ชอบเรา คิดไปเองหรือเปล่า นี่คิดไปเองค่ะ อยากแชร์แชร์กับข่าวหนูก็จะเข้าไปดู ก็จะมีคนอยู่โรงเรียนเดียวกันน่ะ อ้าว แล้ววันนั้นยังยิ้มให้กันอยู่เลย มือไหว้กันอยู่เลย ถ้าเกิดถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมายิ้มให้ดีกว่า ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ก็บางมุมค่ะ บางมุมก็เป็นเด็ก บางมุมก็เป็นผู้ใหญ่ บางมุมก็เป็นเด็ก เพราะเรายังอยากอ้อนแม่อยู่ บางทีก็ไปนอนตักแม่ บอกให้แม่อุ้มหน่อย แม่ยังอุ้มไม่ไหว ของขวัญวันเกิดที่มีดราม่าหนัก รถคันนี้เป็นรถมินิคูเปอร์เอสสีเขียวมะนาว จริงๆหนูไม่ได้อยากได้สีนี้ แปลนไปไม่คิดว่ากับแม่จะเลือกสีนี้ให้ มันเป็นรถในฝัน เพราะอยากได้ตั้งแต่มสอง มสามแล้ว มันเปิดข้างบนได้ กระทัดรัดสวยงามอ้วนๆ ดราม่ามาได้ยังไง คือหนูอะไปโผล่หัวขึ้นหลังคา แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดราม่า พี่เจนส่งมาหนูก็ตกใจทุกคนด่าหนูหรอ สรุปว่าหนูก็อยู่เฉยๆ รถไม่ได้วิ่ง อ่านทุกข้อความคอมเมนต์เลยหรอ อ่านหมดค่ะ ลิลลี่อายุ สิบสี่ กับ สิบแปด ทุกวันนี้จัดการความรู้สึกตอนคอมเมนต์แรงๆได้ดีหรือยัง หนูรู้สึกว่าดีขึ้น เพราะเจอมาเยอะ และพี่เจนนี่ก็สอนมาตลอด ถ้าเป็นเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าโตกว่าคนอื่น อายุ สิบสี่ แล้วดังตุ้มเลย ตอนนี้อายุ สิบแปด แล้ว ตอนนั้นรู้สึกยังไง คือหนูก็ยังตกใจกับตอนนั้น เพราะไม่คิดว่าพี่เจนดังไปแล้วคนหนึ่ง มันก็สุดยอดมากแล้ว น้อยใจที่พี่สาวรุนแรงมากเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่พี่เจนมาอยู่กรุงเทพนี่แหละ เพราะหนูกับแม่จะชอบที่ใต้ เพราะของราคาถูก แต่พี่เจนบ่นเสมอว่าอยากให้ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้ากัน เราก็คุยกัน แต่พี่เจนบอกว่าจำเป็นต้องอยู่เพราะงานเขาอยู่ที่นี่มากกว่า ก็คุยกันจริงๆจังๆ ค่ายก็ให้ลิลลี่ช่วยดู จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่จองตั๋วก็มาได้ตลอด